มีเรื่องของเสือโคร่งที่จังหวัดยะลาเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยที่เป็นข่าวไปที่ชาวบ้านออกไปกรีดยางที่อำเภอเบตงแล้วก็เจอกับเสือโคร่งเนี่ยถูกเสือไล่ตะปบเสียชีวิตไปสองรายแล้วนะฮะ
ใช่
ครับ
แล้วก็มีคนได้รับบาดเจ็บก็มีนะครับ
ใช่
ล่าสุดเนี่ยวันนี้ช่วงเย็นที่ผ่านมานี่เองนะครับ มีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่อำเภอทานโตจังหวัดยะลาซึ่งอำเภอทานโตเนี่ยเป็นอำเภอที่มีมีเขตติดต่อกับอำเภอเบตง
ครับ
นะฮะ เอ่อเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ บ้านปาโจแมเราะตำบลแม่หวาดนะครับ ชาวบ้านคนหนึ่งชื่อนายอิสมาแอร์ยูโซอายุห้าสิบปีนะครับก็กำลังขี่รถจักรยานยนต์จะไปหาเพื่อนที่หมู่บ้านขากลับฮะ ขับรถจักรยานยนต์มาตามถนนในหมู่บ้านนี่นะครับ ระหว่างทางเป็นป่ารกทึบจู่ๆมีเสือโคร่งตัวหนึ่งตัวใหญ่มากน้ำหนักประมาณไม่ต่ำกว่าสองร้อยกิโลกรัมกระโจนเข้ามาใส่บริเวณด้านหลังฮะเขาก็ถูกเสือตะปบบริเวณแก้มก้นด้านขวาเป็นแผลลึกเลยนะฮะอิสมาแอร์ก็เลยตั้งสติรีบวิ่งขึ้นต้นไม้เลยแล้วก็เรียกให้ชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยมาช่วยนะครับ
อืม
เสือก็เลยหลบหนีหายไปนะครับ
รอดไหม เขารอดไหม
บาดเจ็บ
อ๋อแต่ไม่
อืม
บาดเจ็บ
ไม่ไม่เป็นอะไร
เพราะว่าถูกตะปบที่แก้มก้น
ที่ก้น
อืม
เออ เนี่ยฮะเสือก็เลย หายตัวไป หลังเหตุการณ์นี้เขาพยายามระดมเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายปกครองทหารพรานชาวบ้านกว่าร้อยคนเนี่ยออกติดตามแกะรอยเสือโคร่งตัวนี้แต่ว่า ก็ไม่รู้ไปไหนแล้วคือทีแรกเนี่ยเจ้าหน้าที่ใช้ปืนยาสลบกับอาวุธปืนเนี่ยพยายามจะยิงใส่คือไปเจอก่อน
อืม
ห่างจากจุดเกิดเหตุเนี่ยประมาณสักห้าร้อยเมตรแต่ว่า
อืม
มันหยุดไม่อยู่อะแล้ว
อืม
อืมอืม
มันก็หายไปเลยแล้วก็หลบหนีเข้าป่าหายไปเลยคราวนี้ก็หาไม่เจอแล้ว
อืม
อื
อื้อฮือ
เออ
ม
นี่
จำได้ครั้งก่อนเนี่ยที่ที่มี คนที่เจอเสือเนี่ยเขาเล่าให้ฟังบอกว่าใช้ปืนลูกซองยิงไปสิบนัด
ใช่
ยิงไปสิบนัดมันก็ไม่เป็นอะไร
เหรอ
แล้วก็หายไป
ไม่โดนมั้งคงไม่โดน
ไม่รู้โดนหรือไม่โดนนะ
บรรจงอย่าให้ข้อมูลมันก็เป็นเสือผีสิงอะไรอย่างเงี้ยแหม
โอ้แต่มันมันร้ายกาจมากไม่รู้ตัวเดียวกันหรือเปล่าด้วย เออ
อืม
แต่แน่นอนว่าสร้างความหวาดผวาให้กับชาวบ้านแถวนั้นมากแล้วตอนนี้
อืมคือตัวเนี้ยที่เป็นข่าวเนี่ยไม่รู้ตัวเดียวกันกับที่ที่สังหารสองคนนั้นหรือเปล่าใ
อืม
ใช่
ช่ไหมฮะ
ลายหนึ่งที่ถูกตะปบศีรษะขาดกระเด็นอี
เออเออ
อืม
กลายหนึ่งที่ภรรยาเขาเนี่ยโดนตะปบเสียชีวิต
อืม
แต่เขาบอกว่าเขตติดต่อ
อืม
ใกล้กัน
ใกล้กันใช่ไหมทานโตใช่ไหม
ใกล้กัน ใช่
อืม แล้ว
คนคนนี้ขนาดโดนตะปบที่ก้นน่ะยัง ด้วยความผมว่าด้วยความตกใจนะ
อืม
อืม
ปีนขึ้นต้นไม้ได้
โอ้
อืม
ก็เสือมันใหญ่ขนาดสองร้อยกิโลอย่างเงี้ย
โอ้โห
นะแล้วแล้วที่น่าเห็นใจก็คือว่าวันนี้โรงเรียนบ้านทานมะลิเนี่ยหยุดเรียนเลย ต้องหยุดเรียน
อืม อืม
เพราะคุณครูเขารู้สึกว่าโอ้โหถ้าอย่างนี้ไม่ไหวแล้ว
ครับ
แล้วช่วงนี้นะฮะเป็นช่วงที่ยะลาเนี่ยนะครับลองกองเงาะทุเรียนเนี่ยกำลังออกเลย
อืม
แล้วชาวบ้านไม่กล้าเข้าไปเก็บ
โอ้โห
เข้าไปได้ไงจะเจอเสือทำไง
อืม
ใช่ไหม
อืม
โอ้โหน่าเห็นใจ นะฮะ เรื่องของสัตว์เนี่ยนะฮะวันนี้มีอยู่ที่หนึ่งที่มุกดาหารนะครับ ปรากฏว่าทางเจ้าหน้าที่นะฮะเขาได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าที่ตลาดตลาดสดพรเพชรนะฮะ อยู่ในเขตเทศบาลเมืองมุกดาหาร มีแม่ค้าเอาซากสัตว์ป่าเนี่ยมาวางขายเกลื่อนเต็มตลาดเลย
อืม
ซากก็มีเป็นๆก็มีนี่นี่อันนี้ยังเป็นๆอยู่นะฮะ ก็ปรากฏว่าไปก็เจอจริงๆนะฮะ
ครับ
บางคนไหวตัวทันรีบเก็บแล้วรีบหนีเลยเพราะกลัวจะถูกตำรวจจับนะฮะเจ้าหน้าที่จับได้คนหนึ่งชื่อ นางภูรมศรีวิชานะครับกำลังนั่งขายสัตว์ป่านะครับเป็นก็มีตายก็มีทั้งสัตว์ใหญ่สัตว์เล็กรวมแล้วสิบห้าสายพันธุ์นะฮะ ก็ปรากฏว่าพอจับตัวมาได้เอ้าคนนี้เคยถูกจับมาแล้วนี่เคยถูกจับมาแล้วหลายครั้งนี่
อืม
อืม
ถูกจับมาแล้วหลายครั้งนะฮะแต่ก็ปรากฏว่าไม่เข็ด
เออ
ก็ยังทำต่อครั้งนี้ก็ถูกจับอีก ผมเชื่อเลยครั้งหน้าเดี๋ยวขายอีกเพราะ
อ๋อ
อืม
โดนมาแล้วหลายครั้งไม่เข็ดนะฮะ
แสดงว่ามีคนซื้ออยู่เรื่อยๆอะเออ
เออ คนนี้เขาบอกว่าเขาสั่งซื้อจากพรานนักล่าสัตว์ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะฮะ
ครับ
แล้วก็ให้ล่าสัตว์มา จะเป็นๆก็ได้หรือเอาปืนยิงตายแล้วก็ได้แล้วก็ขนข้ามข้ามโขงมา ขายให้กับแม่ค้าในตลาดแห่งนี้เป็นประจำขายในราคาก็ไม่สูงแต่พอเอามาวางขายให้กับคนที่ชอบที่จะกินสัตว์ป่าหรือว่าพวกที่เป็นเจ้าของร้านอาหารสัตว์ป่าเนี่ยก็จะมาซื้อไปอันนี้เขาจะขายแพง
ครับ
นะ
อืม
จะขายได้ในราคาแพงเลยนะฮะ
อืม
นี่ก็ถูกจับไปนะครับเขาบอกแถวนั้นเขารู้กันว่าตลาดสดพรเพชรที่มุกดาหารเนี่ยเป็นแหล่งค้าสัตว์ป่าเลย
อืม
ก็ผมว่าโทษคงเบาด้วยแหละถึงกลับมาอีก
เออใช่
ทำผิดแล้วผิดอีกนะ
เออ
โทษไม่ได้หนัก
อ่ามีเรื่องเกี่ยวกับสัตว์อีกหน่อยหนึ่งนะฮะ
ครับ
เรื่องอะไรฮะ
ที่ที่อำเภอย่าตาขาวจังหวัดตรังวันนี้เนี่ยมี มีเภสัชกรจากโรงพยาบาลย่าตาขาวท่านหนึ่งนะฮะชื่อคุณกอบแก้วว่องวชิราพานิชเนี่ยนะครับ เดิมทีเนี่ยคุณกอบแก้วเนี่ยมีสุนัขอยู่สองตัว
อืม
เป็นสุนัขที่ ตัวเองก็รักมากนะครับเพศผู้ตัวหนึ่งเพศเมียตัวหนึ่งนะครับ แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยทางเทศบาลเนี่ยเขา มีการประกาศว่าจะมากำจัดสุนัขจรจัดแล้วเขาก็บอกบอกว่าเนี่ยประมาณสักตั้งแต่เวลาหนึ่งทุ่มไปถึงห้าทุ่มเนี่ยนะฮะทางเทศบาลเนี่ยจะส่งเจ้าหน้าที่เนี่ยออกไปกำจัดสุนัขนะฮะ
อ่า
คุณกอบแก้วไล่ฟังบอกว่าตัวเองเนี่ยเช้ามืดเนี่ยให้สุนัขสองตัวเนี่ยออกไปวิ่งเล่นนอกบ้าน พอกลับมาที่บ้านเนี่ยนะฮะ ปรากฏว่าสุนัขตัวเองเนี่ยตัวสั่นไม่มีแรงเดินวิ่งเลยหลังจากนั้นน้ำลายฟูมปากแล้วก็ตาย ครั้งแรกก็ยังไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรพออีกวันหนึ่งลองไปถามที่เทศบาลเนี่ยก็ได้รับคำตอบว่าอ้าวช่วงนี้เนี่ยเขากำลังอยู่ระหว่างการกำจัดสุนัขจรจัดอยู่นะฮะ
ด้วยการวางยาเหรอ
น่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะเป็นการวางยา
อืม
แล้วพอสอบถามเพื่อนบ้านเนี่ยปรากฏเพื่อนบ้านก็มีสุนัขแล้วก็โดนวางยาตายเหมือนกันนะฮะ เขาก็เลยไปแจ้งความไว้เป็นหลักฐานนะครับแล้วก็ต้องการให้ทางเทศบาลเนี่ยชี้แจงว่าอ้าว ทั้งๆที่สุนัขตัวเองเนี่ยมีปลอกคอแล้วก็มีกระดิ่ง คือมันก็รู้อยู่แล้วถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยก็แสดงว่าเป็นสุนัขมีเจ้าของเนี่ยทำไมยังถูกวางยา
อืมอืมอืม
นะฮะ ปรากฏทางเทศบาลบอกว่า ได้มีการแจ้ง ด้วยเสียงตามสายให้ทราบก่อนทุกครั้งนะครับ แล้วก็ได้มีการ กำจัดโดยมีการประกาศเตือนล่วงหน้าแล้วนะครับซึ่ง คุณกอบแก้วบอกว่าคำชี้แจงเนี่ยมัน ฟังแล้วก็ฟังไม่ค่อยขึ้นเพราะว่าเสียงตามสายเนี่ยฟังดูเนี่ยมันมีอยู่แค่ไม่กี่จุดได้ยินก็ได้ยินไม่ชัด
อืม
ป้ายอักษรไฟประชาสัมพันธ์ที่อยู่หน้าเทศบาลก็เสียมาสามเดือนรถประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่ก็ไม่มี ป้ายไวนิลแจ้งให้ประชาชนเห็นก็ไม่ชัด ไม่มีการวางแผนอะไรเลยก็เลยทำให้สุนัขที่เขามีเจ้าของเนี่ยต้องตายลงไปเยอะนะฮะแล้วเกิดขึ้นมาแบบนี้เนี่ยหลายครั้งแล้ว
อืม
อืมอืม
เนี่ยคือคนเนี่ยอารมณ์แบบ รักสัตว์อะ
อ่า
แล้วมาเจอแบบนี้เนี่ยเขาก็ทำใจไม่ได้
อืม
นี่เขาก็เลยมาร้องกับสื่อมวลชน
ครับ
ให้ตรวจสอบเรื่องนี้หน่อยนะครับ
โอ้ เอาล่ะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวข่าวจะเล่าต่อไปนี้ก็เดี๋ยวให้พักกันก่อนดีกว่าเพราะว่าช่วงหน้า
ครับ
จะให้ชมภาพ ผีปอบ
ผีปอบ
ผีปอบเลยนะฮะเราพูดถึงเรื่องผีปอบมาหลายครั้งแล้วนะฮะก็ล่ำลือกันไปล่ำลือกันมาแต่วันนี้ให้เห็นกันชัดๆนะฮะว่ามีการจับผีปอบได้เป็นผู้หญิงที่เพชรบูรณ์นะฮะฉะนั้นถ้าใครใจไม่แข็งพอเนี่ย
อืม
ปิดไปเลยดีกว่า
โอ้โห
เพราะช่วงหน้าท่านได้เห็นแน่นอนกินแบบกินแบบสดสดกินไก่สดสดเลย
อืม
น่ากลัวมาก
ช่วงหน้าในช่วงอะไรนะกนก
ช่วงต่อไป
กนกอวดผี
อะไรไอ้ป๋อง เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าตอนนี้เราพักกันสักครู่ครับเชิญครับ
ครับ